ว่าไหลว่าทุกคน1,100ไหลไปไหลปุยโอ้โห19,680มันจะบ้าจะบอโอ้โหทั้งหมด21,725นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาทุกคนวันนี้จะมาเล่นสาวถ้ำนะทุนมา 2,000 ทุนมา 1,200 80 bet แรก bet หนึ่งก่อน ล้างเกลือไปก่อนนะทุกคนนะมาดูฮะลุ้นๆกันไปวัยรุ่น เต็มคอแล้วเต็มแข้งดอกนี้31ของแท้แม่จ๋าก้อนโตกันไปเลยทีเดียวเชียวมันต้องอย่างนี้ดิเปิดมาดีเปิดมาสวยฮะวันนี้ สงสัยสาวถ้ำ สาวถ้ำสาวนาเกลือมาดู bet 10กันไปเลย10มา10หมุนเหมือนเดิมจัดไปวัยรุ่นโอเคดอกนี้17แล้วไปต่อไหมเรียบร้อยนาเขียวมาอีก96ของแท้แม่จ๋าสบายใจมาไปกันต่อพี่ชายยังไงดีมา27ดอกนี้ โอ้โหเต็มข้อแล้วเต็มแข้งเต็มคาราเบล42เต็มข้อมาอีกแล้วหรือเรื่องกระเบื้องแตกหลายไปหลายปุยดอกนี้48น่าสบายใจก้อนโตอีกแล้วนะวัยรุ่นนะโห253ของแท้แม่จ๋า มาอีก10หน้าเขียวโอ้โหเสียวแหวแต่ไม่เข้า ไม่เป็นไรพี่เริ่มกันใหม่ไปกันต่อ จัดไป bet ยี่ bet ยี่ขยี้ใจ จัดปุยจัดไปฮะ ยังไงดีขอหลายๆขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยโอ้โหสบายใจหน้าม่วงดอกนี้30แต่ไม่มีอะไรต่อนะ หน้าเขียวมาอีก18เจลงไหมเรียบร้อยเต็มข้อ144ของแท้แม่จ๋ามาอีก576ของแท้ ของแท้738นะโอ้โห สบายใจนะทุกคนนะแต่อย่างนี้ฮะแต่อย่างนี้เรียบร้อยหลายปลายหลายปุยวัยรุ่นโอ้โห222 22 ตองสองของแท้แม่จ๋า มันต้องอย่างนี้ดิทุกคนสาวถ้ำวันนี้มาดีนะสาวถ้ำมาดีนะวัยรุ่น มาดีมาก ยังไงดี โอ้โหเสียววะ สาวถ้ำมาโคตรดีเลยนะลองเบ็ด30ลุ้นๆนะ10ไม้10หมุนนะวัยรุ่นลุ้นๆกันไปฮะดู หลายไปหลายปุยยังไงดี เต็มข้อ612ของแท้มาเจ อีก36ยังไงต่อโหไม่ไหลว่ะ ไม่ไหลไม่ต่อว่ะ738นะ ไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายจัดเบ็ด40กันไปเลย เต็มข้อ424โอ้โหเสียวแหว ป้าบเขาให้32ของแท้ ของแท้ ของแท้โอ้โหหมุนเป็นพายุเลย มาล้างเกลือไปก่อน ล้างเกลือเบ็ดหนึ่ง ลุ้นๆมาวัยรุ่นนะมาดอกนี้ยังไงต่อ โอ้โห196นะดอกนี้นะทุกคนนะ บ้าบอจริงเชียวอ่ะปะโถ ของแท้นะของแท้ของแท้ของแท้ สาวถ้ำวันนี้มาดีสาวถ้ำ ไม่ใช่สาวนาเกลือนะวันนี้ไม่ใช่สาวนาเกลือนะวัยรุ่นนะ มาดูฮะทุกคนไปกันต่ออย่ารอช้าดอกนี้ 4K มาจ่อรออยู่แล้วมาก็ให้32 วายยังไงเต็มข้อล้อเต็มแข้ง282โอ้โหถ้าเคลงมารู้เรื่องกับเรื่องแตก แต่ไม่มีอะไรเข้านะไปต่อฮะทุกคนอุ้ยเต็มข้อ เต็มข้อ100มาขอหนักๆจัดเต็มๆเบ็ด50ลุ้นๆฮะดอกนี้40หน้าแดงโอ้โห เสียแวบ ถ้าหน้าแดงลงมานะรู้เรื่อง รู้เรื่องหน้าม่วงโอ้โห มาดอกนี้15แต่ไม่ต่ออีกแล้ว มา ขอเน้นๆเลย ขอเน้นๆเบ็ด100จัดไปวัยรุ่น เต็มข้อ 1,270 หน้าแดงมาอีก800โอเคมาอีก30โอ้โห 2,100นะดอกนี้ รู้เรื่องซื้อดีไหมไม่ซื้อดีกว่าแพงตั้ง 5,000 กดเองจัดปุยจัดไปฮะ180ยังไงต่อยังไงต่อขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆ240ดอกนี้โอ้โหไม่ต่อต่อนี่ว่าหน้าทอง300ของแท้แม่ประนอมของแท้แม่ประนอมวันนี้สาวถ้ำมาดีจัดจัดมาดีจัดจัดไหลไปไหลปุย5ดอกนี้ 80K ลงมาโอ้โห10เต็มแถว10มาดอกนี้60นะ เคมาอีก200ของแท้มาอีก45บ้าบอเอมาจอกันหน้าม่วง640โอ้โหไหลว่าไหลว่าทุกคน 1,100ไหลไปไหลปุยโอ้โห 19,680มันจะบ้าจะบอโอ้โห ทั้งหมด 21,725นะ บ้าบอจริงเชียวสาวถ้ำวันนี้มาดีมากมาดีจัด มาดีจริง มาดีจัดมาดีจริงโอ้โห 1,040นะสบายใจฮะเลิกสิครับอย่าไปรออะไรที่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้เล่นเกมไหนอยากให้เล่นเกมอะไรบอกได้นะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ